โดยทางเทศบาลเมืองจันทบุรีและเทศบาลเมืองจันทนิมิตรจังหวัดจันทบุรีนั้นก็ได้มีการเปิดประชุมสภาเป็นครั้งแรกค่ะหลังจากที่ทางกกตนั้นประกาศรับรองออกมาพร้อมกับประกาศเลยนะคะว่าจะเดินหน้าพัฒนาพื้นที่แบบบูรณาการเชื่อมโยงโดยจะยึดหลักประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักค่ะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีผู้ว่าสุธีทองแย้มนะคะท่านเป็นประธานในการเปิดประชุมสภาครั้งแรกพร้อมกับได้กล่าวแสดงความยินดีค่ะกับนายกและสมาชิกสภาเทศบาลรวมถึงได้ให้คำแนะนำในเรื่องของการบริหารท้องถิ่นที่ควรยึดความสามัคคีและบูรณาการความร่วมมือกับท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตามหลักกฎหมายและระเบียบของทางราชการหลักความเป็นธรรมและยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักค่ะ โดยทั้งนี้นะคะนายคมจักรถาวรวิริยนันท์ค่ะนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองจันทนิมิตรก็ได้กล่าวว่าสำหรับเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องรีบพัฒนาเลยก็คือการแก้ปัญหาและพัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐานให้ครอบคลุมแก้ปัญหาน้ำท่วมขยายถนนเพิ่มช่องทางการจราจรลดปัญหารถติดเพื่อรองรับการแก้ปัญหาแออัดเนื่องจากว่าจะมีการเปิดอาคารหลังใหม่ของโรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์และห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลที่จะเปิดให้บริการประมาณปลายปีภายใต้งบประมาณทั้งหมดของเทศบาลที่มีหนึ่งร้อยสิบล้านบาทนะคะ ส่วนคุณกิตพรโชติสุวรรณค่ะนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองจันทบุรีก็ได้กล่าวว่าสำหรับการบริหารงานนั้นก็จะยึดความสามัคคีและเคารพรับฟังความคิดเห็นความต้องการของประชาชนในพื้นที่เป็นหลักพร้อมทั้งแก้ไขปัญหาและพัฒนาเดินหน้าเทศบาลเมืองจันทบุรีให้เป็นศูนย์กลางการตลาดและเศรษฐกิจ Economy Butter พัฒนาการศึกษาและกีฬาแก้ปัญหาสาธารณูปโภคที่ตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองให้ทันสมัยโดยเบื้องต้นก็จะต้องแก้ไขอุปกรณ์เทคโนโลยีและระบบภายในของเทศบาลก่อนเพื่อพร้อมสนองความต้องการของประชาชนภายในเงินงบประมาณของเทศบาลเมืองที่มีอยู่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านบาทค่ะ